เตกัจโจโมกขังคัจฉติ อิมัสสะธัมมะปะริยายัสสะอัตโธสาทายัสมันเตหิ สักขจังธัมโมโสตโกติติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมิกถา พรรณนาธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระบวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องเฉลิมฉลองศรัทธาปาสาทะความเชื่อความเลื่อมใส ในองค์คุณแห่งพระรัตนตรัยเนื่องในวันนี้ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นที่รู้กันว่าเรียกว่าวันอาสาฬหปุณณมี เรียกว่าเพ็ญเดือนแปด เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาเช่นไร ก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้ยังพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ยังให้ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม เกิดเป็นพระสังฆรัตนะขึ้นรูปแรก เรียกว่าพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ และสังฆรัตนะได้ครบบริบูรณ์สมบูรณ์ เช่นเดียวกับวันนี้ ฉะนั้นหัวใจในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร นั้นที่พระองค์ได้แสดงให้ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งปวงมีความดับเป็นไปเป็นธรรมดา ยังให้ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมตั้งอยู่ในภูมิแห่งพระโสดาบัน ฉะนั้นเราก็มาระลึกนึกถึงวันสำคัญเช่นนี้ จึงน้อมกายของตนมาบำเพ็ญบุญ ด้วยการให้ทานบารมี เรียกว่าถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ เรียกว่าสร้างทานบารมีในเบื้องต้น ต่อมาเราก็มีการสมาทานศีล ศีลนั้นมีอยู่ศีล 5 ศีล 10 ศีล 227 แล้วแต่ฐานะผู้ที่จะรักษา ศีลแปลว่าอะไร ศีลแปลว่าการสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย กายเราไม่เบียดเบียนคนอื่นเขา วาจาเราไม่พูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อว่าคนอื่นเขา ใจเราไม่ไปคิดอิจฉาริษยาคนอื่นเขา นี้เรียกว่าศีล ต่อมาเราก็มีการมาฟังพระธรรมเทศนา ทำใจให้ตั้งอยู่ในฐานะแห่งความสงบ เรียกว่าภาวนามัย เรียกว่าผู้เทศก็ตั้งใจที่จะเทศนา แสดงพระธรรมเทศนาชี้แจงแสดงเหตุผลว่าสิ่งไหนดีมีประโยชน์ สิ่งไหนมีคุณมีโทษ นี้เรียกว่าการฟังธรรม ผู้ฟังก็ตั้งใจที่จะฟัง เรียกว่าเนียโสตมายังผู้เทศ ตั้งใจจะฟังธรรมก็กำหนดจิต ให้อยู่ในความสงบเรียกว่าภาวนา จะเป็นทานก็ตามศีลก็ตามภาวนาก็ตามสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นบุญ บุญนั้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ฝังสนิทติดอยู่ในใจเรียกว่าลบไม่สูญ เพราะอะไร เพราะว่าคนเรานั้นมีอยู่แค่สองอย่าง คือมีกายกับใจ เราได้เลี้ยงดูปูเสือร่างกายเราตั้งแต่ตื่นขึ้นมาให้อาหาร ดูแลร่างกายเราเป็นอย่างดี แต่ส่วนมากเราจะมัก ละเลยด้านจิตใจ ไม่ค่อยจะทนุถนอมดูแลและบำรุงด้านจิตใจ เรียกว่าเราได้ใช้ใจตั้งแต่ตื่นขึ้นมาขบคิดแก้ปัญหาสารพัด นี่เรียกเมื่อเราใช้ใจไปมาก ใจก็กร่อนไปตามสภาพ เรียกว่าเมื่อเวลาใจนี่ใช้ไปมากแล้วมันก็จะกร่อนตาม สภาพไป เขาจึงบอกว่าเวลาที่คนมีอายุมาก ก็เหมือนเด็กรอบสอง เวลาที่ไม่ได้อะไรดังใจก็จะมักจะโกรธง่าย มักจะอารมณ์เสียง่าย สิ่งเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของจิตใจที่ใช้ไปมากแล้ว ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้พวกเรานั้นหมั่นรักษาใจและบำรุงใจ แล้วเราจะทำอย่างไรเล่าถึงจะเรียกว่ารักษาใจและบำรุงใจ เราก็ต้องให้อาหารใจ อาหารใจก็คือการอบรมสมาธิธรรมเข้าสู่ใจ เราต้องสร้างพลังจิตโดยการบริกรรมคำว่าพุทโธพุทโธเข้าสู่ใจวันหนึ่งวันหนึ่ง เราก็จะได้ความสงบของใจ เรียกว่าเราสร้างสมาธิ เราสร้างพลังจิต สร้างความแข็งแกร่งให้กับใจของเรา นี้เรียกว่าเราสร้างพลังจิตก็คือสร้างกำลังใจ เมื่อเราทำสร้างพลังจิตทุกวันทุกวันนี่เช้า5 นาทีกลางวัน5 นาทีเย็น5 นาที วันหนึ่งเราก็จะมีสมาธิใช้งานวันละ15 นาที เรานี่ก็มีพลังจิตวันละ15 นาทีเดือนหนึ่งเราก็มีพลังจิตใช้งาน6 ชั่วโมง ก็เพียงพอ ทีนี้คือการสร้างพลังจิตก็เรียกว่ารักษาใจและบำรุงใจให้เจริญเติบโต เรานั้นมีแต่ดูแลร่างกายของเราตื่นมาก็ให้อาหารกลางวันให้อาหารเย็นมาก็ให้อาหาร ในที่สุดร่างกายเราก็เจริญเติบโตมา ส่วนจิตใจเรานั้นไม่ได้เจริญเติบโตตามร่างกาย เวลาที่อะไรไม่ได้ดังใจมักจะเกิดความโทมนัส ความโศกเศร้าเสียใจอะไรต่างๆนานานั้น ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของจิตใจที่คิดไปมาก ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้พวกเรานั้น หมั่นบำรุงและรักษาใจ ท่านจึงลำดับจิตของคนวันนั้นไว้ละ3ระดับ ตั้งแต่คำว่าปุถุชน ปุถุชนก็คือคนที่หนาไปด้วยอาสวะกิเลส หนาไปด้วยความโลภความโกรธและความหลง โกรธโลภก็โลภไม่มีประมาณ โกรธก็โกรธไม่มีประมาณ หลงก็หลงไม่มีประมาณ นี้เรียกว่าจิตของปุถุชน จิตของปุถุชนนี้แหละ ถ้าได้รับการพัฒนาฝึกฝนให้รู้จัก ดีจักชั่ว ไหนมีประโยชน์ ไหนมีคุณมีโทษแล้ว รู้จักการเสียสละมีการให้ทาน มีการรักษาศีลเจริญจิตตภาวนา เมื่อมีการเจริญจิตตภาวนาจิตดวงนี้ก็จะได้รับการพัฒนาและฝึกฝน เลื่อนจากฐานะคำว่าปุถุชน มาสู่ความเป็นกัลยาณชน กัลยาณชนก็แปลว่าชนที่รู้จักดีจักชั่วจักมีเหตุมีผลอะไรมีคุณมีโทษ นี้ก็เรียกว่าปุถุชน ผู้เรียกว่าตั้งอยู่ในกัลยาณธรรม ฉะนั้นจิตของกัลยาณชนนี้แหละ ถ้าได้รับการพัฒนาฝึกฝนรู้จักการเสียสละ ด้านจิตใจรู้จักการให้ทาน รู้จักการบริจาคสิ่งของข้าวของเงินทองวัตถุทาน รู้จักการเสียสละรักษาศีลประพฤติพจน์ มีการภาวนากำหนดจิตให้พัฒนาด้านจิตใจ ให้จิตใจนั้นได้พัฒนารู้จักเหตุจากผลจากคุณจากโทษ มากขึ้น จิตตัวนี้ก็จะได้รับการพัฒนาเลื่อนจากฐานะคำว่ากัลยาณชนนั้น มาอยู่ในฐานะอีกฐานะหนึ่งเรียกว่าอริยชน อริยชนนั้นแปลว่าชนท่านผู้ไกลจากกิเลส หมายเอาตั้งแต่ความเป็นพระโสดาบัน เหมือนพระพุทธเจ้าได้ยังพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งปวงมีความดับไปเป็นธรรมดา ยังให้ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม นั่นคืออยู่ในภูมิแห่งพระโสดาบัน เรียกว่าเป็นจิตของอริยชน ระดับ ขั้นแรก เรียกว่าสี่บุคคลแปดจำพวก สี่บุคคลแปดจำพวกนั้นมีแต่ในพระพุทธศาสนาเท่านั้น เพราะอะไร เพราะว่าสี่บุคคลแปดจำพวกนั้นเป็นจิตของพระอริยเจ้า เรียกว่าเป็นจิตที่ยกขึ้นมาจากฐานะ เรียกว่าเหนือจากปุถุชนกัลยาณชน จนเข้าสู่ความเป็นอริยชนได้ ศาสนาใดๆในโลกนี้ ไม่สามารถที่จะยกจิตพัฒนาสู่ความเป็นอริยชนได้ มีแต่พระพุทธศาสนาเท่านั้นที่สามารถที่จะยกจิตขึ้นความเป็นสู่ความเป็นพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามีและพระอรหันต์ นี่คือสี่บุคคลแปดจำพวก แปดจำพวกก็ได้แก่พระโสดาบันปฏิมรรคโสดาปฏิผล สกทาคามีมรรคสกทาคามีผล อนาคามีมรรคอนาคามีผล อรหันตมรรคอรหันตผล นั่นคือแปดจำพวก เหมือนกับพุทธโอวาทที่ได้ตรัสเป็นพุทธบาลีว่า อากาเสวปดังนัตถิสมโณนัตถิพาหิโย นกบินไปในอากาศไม่มีรอยฉันใด สมณะภายนอกพระพุทธศาสนาไม่มี สมณะที่หนึ่งก็คือความเป็นพระโสดาบัน สมณะที่สองก็ได้แก่พระสกทาคามี สมณะที่สามก็ได้แก่พระอนาคามี สมณะที่สี่ก็ได้แก่ความเป็นพระอรหันต์ นี้มีในพระพุทธศาสนาเท่านั้น ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ต่างคนก็ต่างมาด้วยอำนาจของกรรม ต่างคนก็ต่างเกิดมาด้วยวิบากของกรรม เพราะเรามีกรรมเป็นแดนเกิด เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เรามีกรรมเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ที่เราเกิดมามาเจอกันนั้นไม่ใช่บังเอิญ แต่ว่าเรามีเหตุ เหมือนอุปมาเรามีเมื่อวานก็มีวันนี้ คนเรานั้นก็มีอดีตจึงมีปัจจุบัน ก็เพราะเราทำปัจจุบันให้ดีจึงมีวันพรุ่งนี้ ก็นั่นก็คืออนาคต ฉะนั้นเราต่างคนต่างเกิดมา มาดูโลกอันนี้อันตรการตา เหมือนพระพุทธเจ้าตรัสเป็นพระบาลีว่า เอถาปัสสะอิมังโลกังจิตตังราชถูปมังยัตถะ ภารายิสีนันตินัตถิสังโฆวิชานตัง พระพุทธเจ้าสอนให้ท่านอภัยกุมารนั้นมาดูโลกนี้ว่าโลกนี้อันตการตา ดุจราชรถคู่เขาหมกอยู่ แต่ท่านผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ ก็หมายถึงว่าพระพุทธเจ้ามาชี้ให้ท่านพระอภัยกุมารว่าโลกนี้คือโลกมายา ต่างคนก็ต่างแสดงไปตามบทบาท บางตัวก็เป็นตัวพระ บางตัวก็เป็นตัวนาง เป็นเสนาอามาตย์ เป็นกษัตริย์ เป็นเจ้าจักรพรรดิ ต่างคนก็ต่างแสดงไปตามบทบาท แล้วก็หลงตามบทบาท อุปมาเหมือนโรงละครที่เขาแสดง เขาสวมหัวโขนให้ แล้วก็หลงเป็นจริงเป็นจัง เหมือนบุคคลที่เดินทาง ไปในกลางทุ่ง อันไกลโพ้น เวลาที่เราเดินทางวิ่งระยะไกลมันจะเห็นเป็นพายัพแดด แต่ถึงเวลาพายัพแดดก็เหมือนมีน้ำ แต่ว่าวิ่งไปจริงๆแล้วน้ำก็ไม่เห็น นั่นคือพายัพแดด ก็เหมือนบุคคลที่เกิดขึ้นมาแล้วก็มาหลงจริงๆจังๆในโลกนี้ เรียกว่ามา แสวงหาในโลกนี้ เรียกว่าสู้ชีวิตเป็นจริงเป็นจัง ยึดมั่นถือมั่น แต่ก็ไม่เข้าใจว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร และอยู่เพื่ออะไร และมาเอาอะไร และจะไปแบบไหน ก็ไม่เข้าใจ แต่ด้วยอาศัยที่พระพุทธเจ้าที่พระองค์มีเมตตามหากรุณาธิคุณ ได้เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว พระองค์ก็ได้เอาธรรมะที่พระองค์ได้ตรัสรู้นั่นแหละมาแสดงให้พุทธบริษัทได้ฟัง ได้ชี้แจงแสดงเหตุผลว่าสิ่งไหนมีประโยชน์มีคุณมีโทษ เพราะเหตุสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ ในเรื่องของอะไร พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสรู้ในเรื่องของทุกขสัจ ว่าโลกใบนี้มันมีทุกข์ มีความเกิดความแก่ความเจ็บและความตาย ความเกิดเราก็ปรากฏว่าบ้านโน้นมีคนได้เกิดขึ้นมาแล้ว ลูกคนนั้นเกิด ลูกคนนี้เกิด ความแก่เราก็ได้ปรากฏ วันนี้เราก็ได้อายุไปอีกวันหนึ่ง พรุ่งนี้แต่ปีหน้าเราก็ได้อายุเพิ่มไป ความแก่ก็มีปรากฏให้เห็นอยู่ ความเจ็บเราก็มีให้เห็น เราไปโรงพยาบาลไปเห็นคนเจ็บคนป่วย นอนติดเตียงอะไรต่างๆนานาเราก็มีปรากฏอยู่ ความตาย ไว้เมื่อวานเราก็ไปเผาคนนู้น เราวันนี้เราก็จะต้องไปเผาคนนี้ เราก็มีให้เห็น นี้เรียกว่าทุกข์ในอริยสัจที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ สมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ก็ได้แก่กามตัณหา ภวตัณหาและวิภวตัณหา กามตัณหาแปลว่าความทะเยอทะยานอยาก ทะเยอทะยานอยากได้ไม่รู้จักพอ มีแล้วก็ไม่รู้จักพอนั่นก็เรียกว่ากามตัณหา ภวะแปลว่ามีแล้วไม่พอ มีหนึ่งก็อยากมีสอง มีสามไปเรื่อยๆ นี่เรียกว่าภวะ วิภวะแปลว่ามีแล้วไม่ให้เสื่อมสูญสลาย อยากให้ยงคงถาวร นั่นเรียกวิภวะตัณหา กามตัณหา ภวะตัณหา วิภวะตัณหา ก็คือสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ นิโรธแปลว่าความดับ มรรคคือหนทางแห่งการดำเนินเพื่อความพ้นทุกข์ มรรคก็คือตั้งแต่สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ สัมมาวาจายะ วาจามะ เจรจาชอบ จนถึงข้อที่8สัมมาสมาธิ เรียกว่าสมาธิชอบ นั่นคือมรรค มรรคคือหนทางแห่งการดำเนินเพื่อความหลุดพ้น ก็คือการทำสมาธิ ก็คือการกำหนดจิตบริกรรมหายใจเข้าว่าพุทหายใจออกว่าโธ พุทโธพุทโธจิตก็เข้าสู่ความสงบ เมื่อจิตเข้าสู่ความสงบแล้วเราก็พิจารณาความเกิดความดับความไม่เที่ยงแห่งพระไตรลักษณ์ ก็จะประจักษ์แจ้งในใจเข้าถึงความแห่งสภาวะธรรมทั้งหลาย เรียกว่า บรรลุความเป็นพระอรหันต์ นั่นคือวิถีจิตวิถีทางแห่งการดำเนินไปสู่ความหลุดพ้นได้ ฉะนั้นเรามาวันนี้เราก็มาสร้างบุญ บำเพ็ญทานบารมีมีการถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์นี่ก็เรียกว่าทานบารมี ก็เรียกว่าเราก็มีน้ำใจ เรียกว่าทานก็คือการเสียสละ เราเสียสละวัตถุข้าวของเงินทองบริจาคจตุปัจจัยไทยทานได้เราก็มีน้ำใจ ฉะนั้นการให้ทานนั้นยิ่งให้จิตใจเราก็ยิ่งกว้างขวาง แต่ถ้าเราให้แล้วให้มั่งไม่ให้มั่ง ในใจเรามันก็ยังมีความถี่เหนียวอยู่ ฉะนั้น เวลาที่พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรานั้นเสียสละ อันเป็นวัตถุภายนอกให้ได้ เมื่อเราเสียสละทานวัตถุทานได้เราก็สามารถที่จะมารักษาศีลได้ ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลเข้าพรรษา เราก็จะมีการตั้งสัจจะอธิษฐานช่วงเข้าพรรษา พระสงฆ์ทั้งหลายก็จะอยู่จำพรรษาตลอด3 เดือนไตรมาสท่านก็ตั้งสัจจะอธิษฐาน เราก็เป็นชาวพุทธ นับถือพุทธศาสนาเมื่อถึงเทศกาลเข้าพรรษาเราก็ตั้งจิตตั้งใจที่จะบำเพ็ญสมณธรรม การบำเพ็ญสมณธรรมนั้นก็คือการประพฤติพจน์ งดเว้นวิรัตและสมาทาน เรียกว่างดเว้นอาหารการบริโภคมาประพฤติพจน์ สมาทานศีลแปดอยู่ใน วัดวาอารามต่างๆนั่นคือหน้าที่ของชาวพุทธที่จะกระพึงกระทำ เรียกว่ามีการพัฒนาด้านจิตใจ ให้สูงค่าขึ้น เมื่อจิตใจเราพัฒนาสูงค่าขึ้นได้ ก็จะมีความเจริญด้านจิตใจ ฉะนั้นถ้าเราไม่มีการพัฒนาแล้ว จิตของคนนั้นอุปมาเหมือน น้ำที่ไหลจากที่สูงย่อมสู่ลงสู่ที่ต่ำชั้นใด จิตของคนที่ไม่ได้รับพัฒนาการฝึกฝนก็เป็นเช่นนั้น มันย่อมไหลไปสู่ตามกระแสแห่งอารมณ์ อารมณ์นั้นก็มีอยู่แค่สองอย่าง อิทธารมณ์ก็คืออารมณ์ที่ชอบใจ อนิถารมณ์ก็คืออารมณ์ที่ไม่ชอบใจ อารมณ์ชอบใจก็ดีไม่ชอบใจก็ดี เมื่อเวลาที่ชอบใจแล้วก็มักจะดีอกดีใจลืมเนื้อลืมตัว เวลาอารมณ์ที่ไม่สมปรารถนามากระทบก็มักจะโศกเศร้าเสียใจโทมนัส น้อยเนื้อต่ำใจ อะไรต่างๆอันนั้นก็ล้วนแล้วแต่จิตใจที่ไม่ได้รับ พัฒนาและฝึกฝน ฉะนั้นเราจึงมีพระพุทธเจ้าจึงสอนให้พวกเรานั้น พยายามรักษาใจและบำรุงใจ ช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเราก็มาจำศีลประพฤติพจน์ วิรัตงดเว้นสมาทานรักษาศีล เพราะการจะรักษาศีลได้นั้นมันเป็นประโยชน์ อันยิ่งใหญ่ ในตัวของเรา รักอื่นหมื่นแสนไม่แม้นตนทุกๆคนรักสิ้นไม่กินแหนง รักพงพันญาติมิตรหวั่นระแวงไม่แจ่มแจ้งเหมือนรักตนคือคนเรา เมื่อเรารักตัวของเราเราก็เสียสละได้ อันประโยชน์เป็นภายนอก เรียกว่ามาเอาประโยชน์อันเป็นภายในเรียกว่าสร้างอริยทรัพย์ อริยทรัพย์นั้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ฝังสนิทติดอยู่ในใจเรียกว่ารถไม่สูญ ส่วนทรัพย์ภายนอกนั้นเราไม่สามารถที่จะต้านทานได้ เมื่ออุทกภัย เกิดขึ้นน้ำท่วมทรัพย์ที่สมบัติที่เราหาไว้ก็ต้องอันตรธานไปตามน้ำ วาตภัยเกิดขึ้นพายุพัดมาก็ต้องพัดไป ข้าวของเงินทองที่เก็บไว้ก็อันตรธาน อัคคีภัยเกิดขึ้นเผาผลาญไหม้บ้านเรือนสมบัติที่เราเก็บทั้งชีวิตก็ต้องมอดม้วยไป ฉะนั้นภัยใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราไม่สามารถที่จะต้านทานได้ ส่วนอริยทรัพย์ที่ฝังสนิทติดอยู่ในใจเนี่ยเรียกว่าไม่มีใครมาขโมยโจรก็ขโมยมาไปไม่ได้ ใครก็มาลักของเราไปไม่ได้ เราทำบุญกี่ครั้งก็สะสมไว้ที่ใจให้ทานกี่หนก็สะสมไว้ที่ใจ รักษาศีลกี่ครั้งก็สะสมไว้ที่ใจ ภาวนากี่หนก็สะสมไว้ที่ใจ เมื่อใจเรามีบุญมีกุศลมากๆเมื่อเวลาถึงสวากขาธรรมปรากฏแล้ว เรียกว่า ชีวิตไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า เรียกว่าไม่ถึง100 ปีก็ต้องตายแน่นอน เมื่อเวลาตายแล้ว จิตนี้จะต้องออกจากร่างอันไร้วิญญาณไปสู่สัมปรายภพเบื้องหน้า เรียกว่าภพน้อยภพใหญ่ตามวิบากของกรรม เหมือนพุทธบาลีที่องค์พระจินสีได้แสดงไว้ว่าบุญญานิปรโลกัสสมิงปาติฆาโหนติปานินัง ก็หมายถึงว่าบุญกุศลเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของสัตว์ในปรโลก ก็หมายความว่าคนที่ตายไปแล้วเขาไม่มีการทำไร่ไถนาค้าขายทำมาหากินเหมือนมนุษย์โลกเรา แต่ต้องอาศัยนาบุญที่ ได้บำเพ็ญในเมื่อมีชีวิตอยู่ จะเป็นการให้ทานก็ตามรักษาศีลก็ตามเจริญจิตตภาวนาก็ตาม นั่นเป็นความดีด้านจิตใจจิตดวงนี้เมื่อออกจากร่างไปแล้วก็จะไปสู่สัมปรายภพเบื้องหน้า สีเลนะสุขติยันติมีสุคติภพ อันเป็นสวรรค์เป็นที่รองรับของท่านผู้มีบุญ แต่ถ้าเราไม่ทำบุญสิ่งที่ไม่ดี อกุศลฝ่ายบาปก็มีผลเช่นเดียวกัน เราทำสร้างวิบากกรรมไว้ทำปาณาติบาตข่มเหงผู้อื่นทำร้ายผู้อื่นด้วยวาจา คิดอิจฉาพยาบาทผู้อื่นอำนาจของกรรมเหล่านั้นก็ติดตัวเราไปสู่สัมปรายภพเบื้องหน้าเหมือนกัน เรียกว่าสีเลนะทุกขติยันติไปสู่สัมปรายภูมิภพที่ไม่เจริญ เรียกว่าไปสู่อบายภูมิทั้งสี่มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเหล่านี้เป็นต้น ฉะนั้นเราได้มาบำเพ็ญบุญแล้วเราก็ถือว่าเป็นผู้มีบุญ เมื่อเรามีบุญแล้วเราก็แผ่ส่วนกุศลให้แก่เปตชนญาติพี่น้อง บิดามารดาปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ต้องทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์เราก็แผ่ส่วนกุศลนั้นให้แก่เปตชนนั้นได้ เทศนาวาสาเน ในอาวสานการเป็นที่สุดแห่งการยุติลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ อาตมาขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและคุณความดีที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันบำเพ็ญทาน มีการให้ทานสละบริจาคข้าวของภัตตาหารถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ มีการสมาทานศีล มีการกำหนดจิตฟังพระธรรมเทศนา เรียกว่าภาวนามัย สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นความดีที่ฝังสนิทติดอยู่ในใจ เรียกว่าลบไม่สูญ ขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ อโรคยะ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลชนมาสุขทุกประการ ดังได้แสดงมาก็สมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ